นวลหมูปิ้งโบราณเป็นอีกหนึ่งร้านหมูปิ้งโบราณหนึ่งในดวงใจเลย หมูนุ่มมาก เนื้อหมูสลับกับมันหมู อร่อยมากจนอยากป้ายยาเลย หมูปิ้งไม้ใหญ่ๆย่างร้อนๆหอมกะทิ signature คือต้องห่อฟอยล์เก็บความร้อนด้วยจ้า และนี่คือน้องเซฟ ลูกเจ้าของร้านทายาทรุ่นถัดไป น้องบอกว่าหมูปิ้งเนี่ยเป็นสูตรเด็ดกว่า สี่สิบ ปี ขายมาตั้งแต่ไม้ละหนึ่งบาทแน่ และที่ร้านเนี่ยใช้หมูสันนอกสลับกับมันหมูแข็ง และก็ยังมีไก่ย่างและหมูตะไคร้ด้วยที่ขายดีไม่แพ้กัน หมักข้ามคืนจนเข้าไปถึงเนื้อ ไก่ย่างเนี่ยปิ้งจนหนังกรอบ เนื้อข้างในก็ยังฉ่ำอยู่เลย เด็ดมาก แอบไปถามสูตรมาว่าทำยังไงถึงได้อร่อยขนาดนี้ ลุงกับป้าก็บอกเลยว่าต้องใส่ใจทุกขั้นตอน และเปลี่ยนตะแกรงย่างทุกรอบ สูตรเด็ดแบบสมบูรณ์เนี่ยต้องยกให้น้ำหมักที่ทำให้รสชาติเนี่ยคงที่ ถ้าอยากรู้ว่าดีขนาดไหนเนี่ยต้องไปลองเอง บอกเลยว่ากินร้อนๆเนี่ยฟินสุด ร้านเนี่ยอยู่ที่อรุณอมรินทร์ซอยสี่ ตรงข้ามกับเจดีย์วัดประยูร เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงเที่ยง ปิดทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ